โยเฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับผมจ้าแทบซอมนะ และเราก็อยู่ในเกม Roblox และใน map ที่มีชื่อว่า เกอิชาเนาะ เกมนี้
ผมยังไม่เปิดคลิปเลยอะ
อ่าซึ่งนี้วันนี้เราก็ไม่ไม่เคยมาเล่นเลยนะเกอิชา แค่
โอเคมาเดี๋ยวเปิดคลิปกับเราก่อนนะ
แค่ชื่อมันน่าหนุกดีนะครับ วันนี้เราก็จะมา
เนี่ยอันนี้อันนี้มานี่มานี่
เล่นยังไงดีครับ เราก็จะมาเล่นแบบแบบไหนครับ
มา
two player ใช่ไหมครับมาเลย
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันกว้างอ่ะชอบแบบเนี้ย
เฮ้ย สวยอยู่นะ เฮ้ยเขาทำ map มาสวยนะ
เห็นด้วย ดีจัง
บี ดี Studio Present
บี โอพรีเซนต์
แล้วก็ jump scare แล้วก็เป็นชื่อเรื่อง เฮ้ย สวยสวย
จบเลย
เกอิชา
เกชา
เฮ้ย ปันไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
Nothing to เอ้ยทำไมเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เออทำไมเราเธอเธออยู่คนเดียวอ่ะ ไม่เห็นเธอ ไม่เห็นเราด้วย กด shift เพื่อ sprint กด F เพื่อใช้ flashlight มี sprint เหมือน The Mimic เลยด้านล่างอะแถบอะแถบ เฮ้ย มาละ โอเคทุกคน เปิดไฟปิดไฟได้ ปันอยู่ไหนเนี่ย
F for flashlight
ปันอยู่ไหน
หลุด
อะ
หลุด
โอเค เราก็ เห็นว่าเขาหลุดนะ
นี่
เราก็เลยต้องกลับมาเล่น กลับมาเข้าห้องใหม่อีกครั้งนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะ จริงๆเราลืมเปิดไมค์เมื่อกี้
เขาเขาแล้วนะ
เราต้องพูดใหม่ บี ดี Studio Present ครั้งที่สอง
ในเกมแล้ว
ซี ไอ Handsome ว่ะ
สตูดิโอพรีเซนต์
มันเมื่อตาจอมืด
มืด อ๋อนี่ไงนี่
เอามาละ เฮ้ย นั่นไงสวัสดีครับ นี
สวัสดี่ไปทางไหนดีอะทางนี้แล้วกัน
เราควรไปทางไหนดี ดูเหมือนเราต้องไปทาง
เฮ้ยมันเหมือน The Mimic มากเลย
เออสปรินก๊อปมาแน่ๆเราจะไม่บอกนะ
เออเขาอาจจะแบบได้แรงบันดาลใจ
เฮ้ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วย
เอ้ยไหนอะ
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย Objective หากุญแจแล้วก็เอาไป unlock door
กุญแจ
แจ งั้นแสดงว่าเราก็ต้อง เอ้ย นี่ไง อะไรเนี่ย เราต้องหมุนภาพเหรอทุกคน แล้วลองหมุนสิ
เดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้
อ๋อ นี่ไง
โอ้เจอกุญแจแล้ว
เก็บสิ เก็บได้ไหม อ่า ทุกคนผมเจอกุญแจ
เปิดไม่ได้ไม่ใช่อันนี้เหรออ๋อนี่ไง
นี่ไงต้องคลิก You open this door
โอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
my god
อะไรอะ เห็นน่ากลัว
ทำไมตรงนี้เป็นแดงๆด้วย
ตรงนี้อาจจะเป็นผีก็ได้นะ
หรือว่าฝั่งนู้นหรือว่าตรงนี้จะเป็นผีหรือเปล่า
ทุกคนคิดเหมือนผมไหม มันเหมือนเขาวงกต
โอ้ my god
อะไรอะ จำสแกร์อีกแล้ว
คือไม่เห็นอะไม่เห็นก็ดีแล้วครู
นั่นไป
ตายแล้วแบบได้ good ending นี่คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
ไปได้ เข้ามาได้
โอ้ แต่ถ้าเธอนำหน้าแล้วเธอบอกเอ้ยก่อนเราก็สามารถระวังตัวได้เลย
ไปเลย เอ๊ะนี่อะไรโอ้ โอ้กลับเถอะ
อะไรอะ
กลับเถอะ
อุ้ยอุ้ย อะไรอะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยินดิมันคือ
เสียง
เสียงตึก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 
เอ้ยไฟฉายใช้ไม่ได้อ่ะ
เสียงใกล้มากเลย
ต้องเดินสำรวจใช่ไหมเนี่ย ภูเธออยู่ไหนเนี่ย
ปัน เอาปันนะ
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวอุ้ย
ตายไหมภู
ยังยังยังปันรอด้วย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 ไปไปไปกลับกลับ
หรือว่าต้องไปหาอะไรในนู้นก่อน
โอ้ยเอาสมุดหลอดเลยปัน
แต่มันมืดมากเลยอะมองอะไรไม่เห็นอะ
ใช่ ไม่มันไม่ได้มืดขนาดนั้น
เออ เฮ้ยนี่มันดาบพิฆาตอสูร
อุ้ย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 
ดาบพิฆาตอสูรไอตัวที่ มันอยู่ในน้ำอะ
อ๋อ
ที่มันอยู่ใต้ดินอะ
ตัวอะไรวะ
มันไปทางขวาเพราะฉะนั้นเราไปซ้ายกันเถอะ
เคยเลยไปซ้ายนะคน
ทางไหนทางไหน เฮ้ยภูเธออยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
ทางไหนอะ
ใกล้มากละ เอาไหมถ้าได้ยินเสียงรอยเท้าเราจะเอ้ยนั่นไงปันมันมาแล้ว ทางนั้นทางนั้นปันมันมันมัน ด้านหลังโอ้
ไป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 ไขประตูก่อน
เฮ้ย เกือบ
ปึ๊บ ทันทันทัน
เปิดสองที่เลย นี่อะไรเซฟตรงนี้อ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะมันให้หาอะไรอิชินิซังยงโกโรกุนานะฮาชิคิว ให้หาหนึ่งถึงเก้าอ่ะ
ไม่ต้องหาโค้ดเว้ย
ไปหาหารหัสก็หารหัสไง
เสียงอะ
โอ้ลาก่อย
อะไร
ลาก่อยภู
อุ้ย
เอาสมุดหลอดเลย
ตายยัง
ลาก่อยจริงๆแล้วภู stamina หมดแล้ว เราคงจุกไม่ได้อีกแล้ว
จะไม่ตายง่ายๆหรอกมัน มันคงเกิดใหม่นะให้เชื่อนะ
ถ้าไม่เกิดใหม่นี่เราออกเลยนะภู ทำได้
โอ้ยหวัดดี
ไปทางไหนอะ
เฮ้ยมันมามันมา มันมาวิ่งหนีก่อนหนีก่อน
ตรงไหนภู
เอา ทางนี้ มาก่อน
ไหนพาพาพา
มันไปยัง
ไปแล้ว
เฮ้ย
เอ้าไหนอะภู
เดี๋ยวไม่ใช่ทางนั้นนั่นมาทางกลับบ้าน อันนี้คือมาหนีก่อนมาสมทบก่อนเราจำได้
ไหนห้องไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทวางเอาทางมานี่
ไม่เราไปไอ้นี่ก่อนละ
ไม่ทางนี้คือตู้เซฟเว้ยมาเนี่ย เธอน่ะ
ไม่อยู่แล้วจ้า
อะไรอะ
ไปไปไป
<laughs> ทางนี้
ไหนอะ
ทางนี้ตู้เซฟ
มันมาใกล้พอแล้วนะ
เนี่ยตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาปุ๊บเจอนี่ตายเลยนะจบ
ขวาตรง เออ แล้วก็ขึ้นไป แล้วขวาอีกที เจอละ นี่ไงเจอละ <laughs> นี่นี่นี่ โอเค เราทำงานเป็นทีมนะ
นี่มันตู้เซฟนี่ภู
ลิ้นติด ใช่ เราต้องเอากุญแจเว้ย ใครเอา ใครเอา เสียง
ได้ละ
เสียง
ครบแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วที่
ไปสวย กุญแจ กุญแจสีนี้เลย นี่กุญแจ
ว่าแต่ให้เอาไปไหนอะ
กุญแจมีหลายอัน น่าจะเอาไป
เดินหาประตูอะเราจำได้มันมีประตู
เอ๊ะ ไอ้ปานมันมันเขียนว่า escape ว่ะ มันเขียนว่า escape ใช่ไหม อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้วอ่ะ นี่ป่ะ เออ ใช่ นี่ไง ต้องเอาไปจ่อเลยเว้ย
รู
เฮ้ย
เอ้ยยัง
คุยดิคุยดิ เออ บ้านหลัง บ้านหลังคนเนี้ย มันจะมีกุญแจอยู่ โอเคไหม
อืม
ว่าแต่เธออยู่ไหนแล้วนี่
อยู่ข้างใน
ปุ๊บ อ๋อนี่ไง ทะลุมาได้เลยนี่หว่า เจอยังกุญแจ
ว่าแต่กุญแจอยู่ตรงไหนอะอยากเกิน ไอ้
โอ้เรา
แอบอย่างเนียนเลย
โอ้ โคตรเนียนอ่ะ เฮ้ย เก็บดิ
เก็บไม่ได้อะ
นี่เก็บได้ มันนี่มันเป็นหัวใจเนี่ย เก็บตรงหัวใจอ่ะ มันได้ มันจะมีรูปให้คลิกอยู่
ได้ไงกดเนี่ยฟัง ไม่ได้เออเธอเธอไปเปิดแล้วกันไป
เออ ไปไป เออ ขอบคุณนะคุณหญิง เอ้ย ปัน เราต้องคุยกับเขา เราต้องถ่ายรูปก่อนปัน
ไปด้วย
มันชื่อโทริ ปัน อย่าบัง อ่า เสร็จละ ทุกคน และทุกคนที่อยากเป็นนักแคสเกมก็อย่าลืมถ่ายรูปกันด้วยนะครับ
ฮัลโหล เฮ้เท่แบบ
อุ้ยเชี่ย
อุ้ย ตาย
จำสแกร์มีไหม เฮ้ย ต้องถ่ายรูป
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
โอเค พันได้รูปอีกรูปอะ
ไม่น่าไปเหวี่ยงเขาเลยขอโทษ
อันนี้โดนแล้วตายไหมนี่
โดนตาย อยากโดนไหมภูเธอลองแบบเข้าไป
ไม่
โดนโดนเขาดู
<laughs> มี jump scare ไหม
ไม่มีเลยเชื่อเรา
แบบอูฟเลยเหรอ
ไปเปิด
อ๋อ ก็แห่
อะไรสวย
ปิดประตูด้วยเออ
เราจะเข้าไปยังไงอะเนี่ย
เอา เอามาละมาละมาละ
ตูม
โอเคทุกคนไม่ก็เอ้ยเพิ่งสิบสี่นาทีเองน้อยมากเลยนะ
ใช่
เฮ้ยจบแล้วเหรอ <laughs> จบแล้วอะไรนี่ จบเร็วเกินไปละ เฮ้ย ผมยังไม่โดนอะไรเลยนะ เสียงอะไรอ่ะ
ตายแล้วรอบดึกอ่ะ
เออเธอตายรอบนึงเรายังไม่ตายเลย
โอ้โหเธอโอ้เธอไม่แบบเธอไม่แบบไอ้ดีเลยอะ
เออ เราเล่นแบบ safe safe ไง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนถ้าใครอยาก ถ้าใครชอบนะก็กดติดตามกด subscribe อะไรก็ด้วยนะ ถ้าเหม็นขี้หน้าก็กด dislike ได้นะครับผมแต่อย่ากดที่ผม เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบาย ไม่บอกลาคนอื่นเลยเหรอ
เธอบอกไปแล้วไงเมื่อกี้
ก็บอกว่าบายสิ
บาย